สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักกันดีในสัญลักษณ์ของวัวชาวราศีนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์มัธยัสถ์เป็นคนใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์มีเสียงที่น่ารักชวนให้ฟังนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนฝูงครอบครัวต้องการแรงงานในการช่วยทำงานโน่นนี่นั่นชาวราศีนี้จะเป็นคนแรกๆนะครับที่เสนอตัวเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีนี้ชอบอะไรที่มากระตุ้นเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับอารมณ์นะครับ
สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูดวงการงานการเงินในช่วงปักหลังนะครับของท้ายเดือนมีนาคมนี้นะครับ ดวงมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภเรามาดูในเรื่องของการงานของพวกท่านในช่วงนี้นะการงานในช่วงนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอะไรหลายๆอย่างนะครับอาจจะมีเรื่องให้คุ้นคิดปวดหัวตลอดเวลานะครับบางท่านมีความคิดที่อยากจะลาออกอยากจะเปลี่ยนงานนะครับเพราะว่าเบื่อแล้วกับที่ทำงานที่เดิม แต่ยังไงก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ ขอให้คิดในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักนะครับว่าอยู่ที่เดิมหรือออกไปอยู่ที่ใหม่อันไหนให้ผลตอบแทนที่มากกว่ากันนะครับอันไหนดีกว่ากันก็ขอให้เลือกอันนั้นนะครับ และในเรื่องของการเงินในช่วงของปักนี้นะชาวราศีพฤษภอาจจะต้องมีเรื่องให้ปวดหัวเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเป็นเงินก้อนที่เกิดขึ้นโดยที่ท่านนั้นไม่ได้ตั้งตัวนะครับเช่นในเรื่องของสุขภาพเจ็บป่วยกระทันหันหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน ทำให้เกิดมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นทำให้ท่านนั้นคุ้นคิดคุ้นเครียดนะครับว่าอยู่อยู่ดีๆก็จะต้องเสียเงินก้อนออกไปนะครับ สำหรับบางท่านนะก็อาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมรถอยู่ๆรถเสียรถพังนะครับต้องเปลี่ยนอะไรค่อนข้างแพงนะครับในช่วงนี้ แต่ยังไงชาวราศีพฤษภก็ดีใจไว้อย่างหนึ่งนะถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเกิดค่าใช้จ่ายกระทันหันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จ่ายออกไปแต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านจ่ายออกไปแล้วจะมีลู่ทางจะมีเหตุมีผลทำให้ท่านได้รับเงินกลับมานะครับอาจจะมากกว่าในสิ่งที่ท่านจ่ายออกไปนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับกินข้าวไม่ตรงเวลาทำให้มีอาการปวดท้องได้นะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงของท้ายเดือนมีนาคมนี้นะครับชาวราศีพฤษภท่านใดหากมีโอกาสได้เข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์กับตนเองนะก็อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเพื่อที่ชาวราศีเดียวกับท่านจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วมันเป็นผลดีกับเขาไม่มากก็น้อยบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับก่อนจากนี้อาจารย์ก็ขออวยพรนะให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สม